ดีค่ะ มาพบกับแม่มดนะคะ กับมื้อเช้าของเรานะคะ มื้อเช้าสุขภาพนะคะ ก็วันนี้จะทานนะคะ เป็นสูตร เซเว่นเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีตัว นูทริโปรนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่กำลังลดไขมันอยู่นะคะ เข้าโปรเจกต์ สิบสี่ Day Challenge นะคะ กับเพื่อนๆนะคะ ก็จริงๆแล้วในนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเซตรีบอร์นหนึ่งวันของเรานะคะ ในนี้จะมีโปรตีน สี่สิบห้า กรัมนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราก็จะเพิ่มโปรตีนนะคะ เราจะเอานูทริโปรออกมาหนึ่งซอง แล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งซองเราจะเก็บไว้ทานกับ อีกหนึ่งซองเราจะเก็บไว้ทานกับเวย์ตอนเย็นนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้โปรตีนได้เท่ากับสมสัดส่วนกับน้ำหนักของเรานะคะ ก็มดจะต้องทานให้ได้ หนึ่งจุดห้า หรือ สอง เท่าของน้ำหนักตัวนะคะ ถ้ามดทานตามสูตรนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ สามสิบห้า อันนี้ ยี่สิบห้า อันนี้ สิบ นะคะ แล้วตอนเย็นอีก อ่า สามสิบห้า นะคะ ก็เป็น เจ็ดสิบ ถ้ามดกิน หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ย มันก็จะประมาณ เอ่อ เก้าสิบ กรัมนะคะ ก็น้ำหนัก ห้าสิบเก้า เนาะ แล้วก็ถ้าเราจะทานให้มันได้ สอง เท่าก็ ก็เอา ห้าสิบเก้า คูณสอง นะคะ แต่อันนี้เราทานสัก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก เท่าประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะได้ อ่า ในนี้ เจ็ดสิบ กรัม แล้วก็เดี๋ยวไปเพิ่มมื้อเคี้ยวอีกสัก สามสิบสี่สิบ กรัมนะคะ อีกสัก สามสิบ กรัมนะคะ เพราะว่าร่างกายเราอะค่ะ จะสามารถนะคะ โหลดโปรตีนนะคะ ได้ครั้งละไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ กรัมเท่านั้นนะคะ ต่อหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดเราทานเกินนะคะ บางคนบอก เอ้ย ไม่ไปทาน เอ่อ หมูกระทะนะ ไม่อ้วนหรอก กินแต่หมู กินแต่โปรตีน แต่อย่าลืมนะคะ ว่าเราทานเกินเนาะ เราทานเกินที่ร่างกายเราต้องการในหนึ่งมื้อนะคะ มันก็จะสะสมที่เหลือค่ะ มันจะสะสมเป็นไขมันนะคะ เราไปทานหมูกระทะได้นะคะ แต่เราก็ต้องดูว่า เออ เราควรพอแค่ไหน เพราะว่าบางคนก็กะเอาคุ้มเลยอย่าง ไม่ว่าคนอื่นหรอกเราก็เป็นนะคะเมื่อก่อน <laughs> แต่ตอนนี้เราทราบแล้วนะคะ ถึงเราจะไปกินหมูกระทะไปกินชาบูหรือไปกินสุกี้นะคะ เราก็ทราบแล้วว่าร่างกายเราต้องการแค่ไหนนะคะ เราก็โหลดไปเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันสะสมไขมันเพิ่มนะคะ อันนี้ง่ายๆนะคะ ฉีกซองเทได้เลย อันนี้นะคะ คือมันเป็นสิ่งที่ร่างกายเราหาไม่ได้ คือหาได้ไม่ครบนะคะ เราเรียกว่า functional product นะคะ กินโปรตีนเพื่อให้เสริมโปรตีนนะคะ คือกินอะไรได้อย่างนั้นนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เราก็จะกินไขมันดีเพื่อเอาไขมันดี เขาก็เลยเรียกว่า functional product นะคะ กินเพื่อสิ่งที่เราต้องการนะคะ อาหารเสริมบางคนบอกไม่ดีนะคะ ไม่ดีเท่ากับอาหารจริงอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเสริมคือเสริมค่ะ เสริมหมายถึงว่าเราหาไม่ได้นะคะ เราหาไม่ได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิตามินแร่ธาตุซึ่งเราขาดนะคะ น้อยมากค่ะ น้อยจริงๆที่ จะมีใครหาครบได้จากผักผลไม้ทุกวันนี้นะคะ น้อยนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยจะต้องจำเป็นนะคะ ที่จะต้องหาอะไรที่ที่ทานเสริมเข้าไปให้ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่า อันนี้ตอนนี้คือใส่น้ำยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะเขย่าให้มันละลายก่อนแล้วเราค่อยจะเพิ่มน้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง เพราะว่า ถ้ามันเยอะเกินไปนะคะ มันก็จะไม่มีพื้นที่ในการเขย่า มันก็จะละลายยาก นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ สีสันสวยงามมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวมดจะเพิ่มน้ำเข้าไปเนาะ ก็อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ อาหารเช้ามื้อสุขภาพนะคะ แล้วก็ ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ ทาน ทานเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะคะ มาทานรีบอนด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ